สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ผมในวันเช่นเดิมนะครับ วันนี้เรามาแชร์ทีมของบอสใหม่นะครับผมอืมน้องมังกรของเรานะครับน้องมังกร Cookie Run Kingdom นะฮะ ต้องบอกก่อนเลยว่าทีมนี้ไม่ค่อยเหมาะกับผู้เล่นเริ่มต้นสักเท่าไหร่เพราะมันหายากเนาะก็จะเป็นผู้เล่นกลางประมาณหนึ่งจริงๆการที่ผู้เล่นเริ่มต้นเนี่ยได้สามดาวเป็นอะไรที่โอ้โหเก่งมากนะครับจริงๆดันเนี้ยมันเหมาะกับผู้เล่นแบบประมาณนึงนะประมาณแบบกลางๆหน่อย phase ไปกลางๆเงี้ยอ่ะทีมที่ผมใช้ก็จะเป็นทีมจากบูมนะครับผมเรียกทีมนี้ว่าทีมจากบูมเนาะผ่านสามดาวนะครับแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู rune กันนะครับแวมนะครับใส่เป็นสาย damage นะครับเป็นเอ่อโทสะแล้วก็เป็น crit rate นะครับ artifact ก็เป็นปกติเลยนะครับเป็นดันมังกรนะครับเป็น artifact มังกรเนาะโอเคแล้วก็ตัวจากบูมนะครับจากบูมเนี่ยเราใช้ใน บี เจ ห้า เนาะก็เป็นปกติเลยนะครับไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับ อือฮึนี่ rune ไม่ต้องสุดแบบผมก็ได้นะเพื่อนๆเอาที่เพื่อนๆไหวก็น่าจะพอแล้วนะครับทีมโทเทมก็ประมาณนี้ครับผมอ่ะเทมเนี่ยผมใช้ในคอนเทนต์ซิกวอลกิวอลเลยครับก็จะประมาณนี้นะครับอืม แล้วก็ตัวต่อมาครับผมก็คือน้องฟานฟานผมใส่เป็นตัวของไฟแล้วก็ อี เอ็กซ์ นั่นเองนะครับตัวเนี้ยวันใช้ในคอนเทนต์ของอ่าการฟาร์ม บี เจ นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมอันนี้มันลงไปแล้วเนาะมันก็เลยแจ้งเตือนแบบนี้นะครับผมอ่ะโอเคครับผมก่อนจะเข้าไปรับชมเนื้อหานะครับจริงๆเข้ามารับชมเนื้อหานะครับขอฝากไว้ด้วยกับสปอนเซอร์ใจดีนะครับผมนี่เลยครับผมใครที่สนใจเติมเกม Summoners War ราคาถูก อีลาปิกช็อปนะครับผมลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะครับและที่สำคัญไปมากกว่านั้นใครที่ไม่มีเวลาฟาร์มนะครับผมนี่เลยครับเยใหม่พาฟาร์มรับบริการฟาร์มนะครับผมนี่ไป โอเคมาถึงบอสแล้วครับเรากด auto ได้เลยครับผม เอ ไอ มันจะเป็นแบบไหนก็ช่างมันนะ <laughs> เอ ไอ จะเป็นแบบไหนก็ช่างมันนะครับผมจริงๆอ่าเงื่อนไขของทีมเนี้ยถ้าพูดกันง่ายๆนะครับตรงของมังกรนะครับ skill ตีตัวของน้องมังกรก็คือนะฮะทุกครั้งนะครับที่น้องได้จำกัดหรือพูดง่ายๆฆ่าศัตรูเนี่ยมันจะได้รับ turn ต่ออารมณ์ประมาณว่าเหมือนคล้ายๆกับอินุนะครับผมตีตายปั๊บได้ turn ต่ออะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จะเป็นโล่แบบคล้ายๆกับเนโครโพลิสนะฮะโล่นี้เราจะต้องทำลายทั้งหมดแปดครั้งด้วยกันคือถ้าเพื่อนๆตีไม่ครบแปดเนี่ยโล่นี้มันจะไม่หายนะครับผมอ่ะคล้ายๆกับเนโคเลย skill ติดตัวคล้ายๆเนโคเลยนะฮะดังนั้นเนี่ยดันเนี้ยมันจะต้องใช้ monster ที่ตีหลายฮิตนะครับผมอ่ะคือ monster ยิ่งตีหลายฮิตได้ยิ่งดีนะครับเพราะว่าตัวของเกาะมังกรเองก็จะแตกง่ายนั่นเองนะครับผม skill ของมังกรก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมายนะครับผมก็จะเป็นการพวกแจกรีบง rebuff ต่างๆนะแต่ว่า keyword มันจะมีแค่สอง skill นี้ที่รู้สึกว่าเฟี้ยวฟ้าวก็คือตีให้ครบแปดครั้งแล้วถึงจะเข้า damage นะครับแล้วก็ถ้ามังกรฆ่าใครตายเนี่ยมันจะเป็นการได้รับ turn ทันทีนะครับประมาณนี้เลยอันนี้คือข้อควรระวังนะครับผมอันนี้คือเงื่อนไขการผ่านดันนะฮะ ชึบแต่ต้องบอกก่อนว่าทีมนี้มันถามว่ามันครบเอ่อมันได้สามดาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมจริงๆก็ไม่นะครับไม่ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นนะครับมันนานๆทีจะได้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่ผมลงทีเดียวแล้วผมได้เลยเพื่อนในกิวผมบอกว่าเอ้ยผมลงตั้งนานใช้ทีมจากบูมยังไม่มียังยังไม่ได้เลยเงี้ยผมก็เลยแบบตกใจว่าเอ้ยทำไมกูลงทีเดียวผ่านวะ <laughs> เพราะว่ามันมีเงื่อนไขคือมันจะต้องแจก rebuff สอง rebuff เท่านั้นนะครับถ้ามากกว่าสอง rebuff นี่คือมันคือมันไม่ผ่านแล้วนะครับผมอืมแอบตกใจเหมือนกันโอ้ยทำไมเพื่อนในกิวเราไม่ได้นะอืมเซ็งเป็ดเลยนะครับผมแต่เท่าที่ลองมาก็ก็ผ่านนะก็ได้สามดาวตลอดนะก็แอบใครที่แบบไม่ได้สามดาวก็ลองคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้นะถ้าใช้ทีมแบบจากบูมนะครับผมปื้มก็ให้โอ้โหแรงนะเว้ย rune ผมแบบไม่ใช่แบบดอยนะเว้ยทุกคน rune ผมคือใช้ได้นะเว้ยโอ้โหตบทีกูนึกว่ากูตายซะแล้วบ้าเอ้ยอุ้ยอุ้ยแรงแรงแรงทำเป็นเล่นไปนะพ่อหนุ่มแรงจัดโอเคโอเคชุบข้อข้อดีของการมีสองฮิวก็ตรงตรงนี้แหละครับผมมันทำให้อ่าทีมเราเนี่ยโอกาสตายน้อยมากๆเลยนะครับผมโอ้โหแรงเร้าเร้าใจซะไม่มีนะพ่อหนุ่มแรงจุงเบยนะครับฟาดปับปับนะฟาดปับปับปับอืมสอง debuff แล้วนะครับผมบอกได้คำเดียวว่าเหงาแน่ๆน้องมังกรจ๋าพี่มาแล้วมาไกลแล้วครับผมไกลแล้วเอื้อเป่า ignore def หือใช้ได้เลยนะเนี่ยอือขนาด rune เราถึงประมาณนึงอยู่ก็เรียกได้ว่าแสบคันอยู่นะอ่ะโอเคตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะครับผมตึ๊ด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 เรียบร้อยครับผม easy ครับผมอ่ะอันนี้มันแจกติดแค่ buff เดียวนะน้องก็จะแบบเออง้อยๆหน่อยนะครับผมจะได้สองดาวไหมอันนี้อืมสามดาวอ่ะทุกคนเรียบร้อยครับอืมเงื่อนไขก็คือหนึ่งเลยครับก็คือชนะบอสเนาะชนะบอสเนี่ยก็คือเราจะได้เยลลี่ bean เนี่ยสามร้อยเยลลี่ bean นะครับแล้วก็ถ้าเราเคลียร์บอสที่มี skill ติดตัวหนึ่งอันเนี่ยเราจะได้ scroll ส้มสามอันนะครับผมเคลียร์บอสนะครับผมที่มี skill ติดตัวสองอันเนี่ยเราจะได้ในเรื่องของอ่า rune ตำนานนะครับผมประมาณนี้เลยโอ้เฉียบนะฮะยังด้วยความที่มันเพิ่งมาแรกๆเนี่ยคนอาจจะยังสับสนอยู่เนาะวันเองก็สับสนของน้องเหมือนกันนะครับผมอ่ะแต่กลยุทธ์ที่ใช้นะไม่จำเป็นต้องเป็นทีมผมก็ได้นะเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆลองมาดูตรงกลยุทธ์ทีมตรงนี้นะครับผมว่าเขาใช้มอเตอร์ยังไงบ้างอู้เฮ้ยอันนี้เป็นซิกเนนมันบ้าเลยอาจจะต้องกดมือนะครับเพื่อนๆอ่ะทีนี้อาจจะต้องกดมือเพราะว่ามันมีทีมฮิวตัวเดียวเนาะมีทีมเนี้ยมีตัวฮิวตัวเดียวนะครับอาจจะตายได้นะครับผมโอ้ไม่ค่อยเชียร์สักเท่าไหร่ว่าทีมเมื่อกี้นะครับผมส่วนมากก็จะเป็นทีมจากบูมนะครับที่ได้รับความนิยมมากๆเลยนะครับแล้วก็ยูนุกับแอสตาอันนั้นก็น่าสนใจนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับใครที่ใช้ทีมไหนก็ลองคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้นะเผื่อเพื่อนๆมือใหม่เขาเข้ามาอ่านนะครับเพื่อจะแบบเป็นแนวทางให้เขาได้บ้างนะครับผมอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปิด scroll จากที่ได้มาก่อนนะฮะสี่ใบผมจะได้อะไรแจ่มๆไหมฮะแจ่มๆโบ๊ะๆป่ะพ่อหนุ่ม แจมโบแจมโบเอ้ยผ่าว่ะผ่าแรงด้วยนะเหลือเชื่อมาพี่พี่โอ้โหผ่าแรงกู <laughs> ฟักทองอีหอยมาเพื่ออืมก็ตอนนี้เพชรทุกคนน่าจะสถานการณ์เดียวกันนะครับเพชรร่อนแร่นะครับผมด้วยความที่ไอตัวร้านค้าเซอร์ไพรส์มาใหม่ค่อนข้างเกลือมากนะเกลือแบบเกลือเกินนะครับผมไม่ใช่เกลือธรรมดาเกลือเกินนะครับผมต้องใช้เสียงสูงๆเข้าไปพูดด้วยนะอ่า เห็นไหมร้านค้าเกลือนะผมผมเรียกน้องนะครับผมอันนี้ผมไม่ซื้อนะใครที่ซื้อยังไงก็บอกไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว see you next time นะจ๊ะจุ๊บๆนะครับ